แล้วเด้อค่ะ ตำถั่ว ผักนะคะ ผักอลังการงานสร้างเลย มีทุกแนวมะเขือก็มี อันนี้ลาบเจค่ะ ลาบเจ อันนี้ ผักนี่พันกินนะคะมันหลายแล้วค่ะ ผัก อันนี้ก็จะเป็นส้มปลาส้มปลาน้อยค่ะส้มปลาน้อยเจค่ะ อันนี้ก็ส้มผักค่ะส้มผักกาดหินค่ะ กินกับ อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย ค่ะมื้อนี้โอ้ย อลังการงานสร้างจักสิกินหยังเนี่ยมีแต่แนวแซ่บๆโอเคค่ะ กินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เด้อ พี่น้องป้องปาย เนี่ย ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่ก็มีประโยชน์เด้อค่ะ กินกินกับลาบกับป่นนี่แหละค่ะกับกับตำบักถั่วนี่ค่ะตำตำถั่วตำถั่วใส่บักกอกค่ะ เนี่ยใส่บักกอกแซ่บแซ่บหน้านี้แหละ ที่มันมีมะกอกสุกๆนี่ ตำบักถั่วตำบักหุ่งแซ่บอีหลี ผัก อันนี้ผัก